กรมการจัดหางานให้บริการส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระให้ประชาชนที่สนใจไม่เว้นแม้กระทั่งคนพิการและทุพพลภาพครับ คุณจรัสศรีสนามชัยจัดหางานจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่าตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการมี3มาตราสำคัญที่ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการให้มีงานทำคือ 1. มาตรา 33 ให้สถานประกอบการที่มีลูกจ้าง 100 คนต้องจ้างคนพิการ 1 คน 2. มาตรา 34 หากนายจ้างในมาตรา 33 ไม่รับคนพิการเข้าทำงานก็ให้ส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และ 3. มาตรา 35 หากไม่สะดวกในมาตรา 33 และมาตรา 34 ก็ให้จัดสถานที่จำหน่ายสินค้าหรือบริการฝึกงานหรือช่วยเหลือด้านอื่นๆครับ
3เนี่ยเป็นลักษณะของการให้เช่าให้พื้นที่ก็ได้ อย่างธนาคารหรือว่าโลตัสแมคโครอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะให้สถานที่ส่วนหนึ่งในการจำหน่ายสินค้าของผู้พิการก็ได้ค่ะ
คุณจรัสศรีสนามชัยบอกว่าภาระหน้าที่ของกรมการจัดหางานเพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายนี้ก็คือมาตรา 34 และมาตรา 35 การบริการส่งเสริมประกอบอาชีพอิสระให้แก่คนพิการครับ เช่นที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของคนพิการอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีคุณกุหลาบพูนกิจนายกสมาคมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการไทยมีการสอนวิชาชีพแก่คนพิการเยอะมากครับ
คนพิการในศูนย์ของเราเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการเลี้ยงเป็ดเก็บไข่ขายในห้าง แล้วก็เลี้ยงวัวปลูกผักเกษตรอินทรีย์แล้วก็ปลูกฟิกบะเดือฝรั่ง
ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเพื่อนเพื่อนจะอาการครบ 32 หรือพิการทุพพลภาพกรมการจัดหางานก็พร้อมที่จะ Put the right man to the right job ใช้คนให้ถูกกับงานนะครับช่วงถามแรงตอบแรงถามแล้วเพื่อนๆที่มีอาการครบ 32 ประการอยากไปทำงานต่างประเทศมีรายได้สัก 70,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือนจะทำอย่างไรครับฟังคุณอรัญญาสกุลโกศลกรรมการผู้จัดการบริษัทจัดหางานบอสดีไลท์แมนพาวเวอร์จำกัดตอบครับ
ทีมงานของกระทรวงอุตสาหกรรมของเกาหลีใต้ ทีมงานของบริษัทฮุนไดและซัมโหเนี่ยมาทั้งหมด 18 ท่านนะคะ วันนี้อยู่ในศูนย์พร้อมสอบทั้งหมด วันนี้เรามีคนมาสอบ 90 ตำแหน่งนะคะโควต้าเรามีช่างเชื่อม 1,000 ตำแหน่ง ช่างสีพ่นทราย 200 ช่างไฟฟ้า 100
แรงงานไทยส่งเงินตรากลับประเทศไม่ต่ำกว่าปีละ 200,000 ล้านบาทนะครับเจ้านายปูนปูน